แต่ยายใช้เป็นรายเดือนแบบเติมเอานะ ไม่ได้แบบนั้น หิวหูฉลามน้ำสไปซ์ หูปลาทูไปก่อน เอาหูปลาทูไปก่อน หิวแต่ละอย่างเนาะโอ้ ไม่ไหวอ่ะ น่าจะจน น่าจะจนเพราะกิน อ้าวออกไปข้างนอกเหรอ ไม่ได้อยู่บ้านเหรอ ไปแต่เช้าเลยเนาะวันนี้เนาะ ไปแต่เช้าเลยเนาะวันนี้เนาะไม่บอกด้วย น่ะไม่เห็นบอก ไปตกปลาหรือไปหาอีปลา โอเคขับรถดีๆด้วย ไม่ต้องไปลากใครมาบ้านอีกเด้อ ชอบลากอะไรต่ออะไรมา กินข้าวจะหมดไอ้นี่แล้วน้ำพริกจะหมดชามอยู่แล้วไปหาทำเล็บดีกว่า กินเหมือนคนหิว หิวจริงๆตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเที่ยงก็นี่กินมื้อเดียวไงกินมื้อเดียว มันก็เลยหิว มันต้องกินให้มันเยอะๆมันจะได้ไม่ต้องกินระหว่างทาง มันจะไม่หิวบ่อยๆหิวจริง เนี่ยต้องกินเยอะๆแล้วก็ไม่กินอีก ก็ไม่แน่ไปบ้านสะใภ้อาจจะกินถั่ว เห็นขนมเขาขโมยขนมเขากิน น่าสงสารเนาะ ไม่ซื้อกินหาขโมย ซื้อเองเปลืองตังค์ กินมื้อเดียวใช่ มื้อใหญ่ IF ไม่เห็นจะเป็นโรคกระเพาะเลยใครบอกเป็นโรคไม่เป็น ไม่ ไม่กินระหว่างวันไม่กินกินแต่น้ำเปล่า ไม่กินอ่ะอ้วนเหรอยายอ้วนเหรอ ไม่อ้วน50กว่า กว่าไปไหน ตอนแรกมัน จริงไม่กินไม่กิน ไม่กินไม่กินจริง ถ้ากินนะถ้ากินก็กินช่วงที่ไปบ้านเซอร์ไพรส์แหละ6 โมงอ่ะ6 โมงไม่6 โมงไง ถ้ากินก็กิน6 โมงกินถั่วหรือไม่ก็อะไร ผลไม้ก็ไม่นะเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วก็กินผลไม้ แต่บางทีตอนเย็นออกกำลังกายเสร็จก็มากินนมกับ ผลไม้นั่นแหละ ถ้าออกกำลังกายมันจะหิวเนาะ ถ้าออกกำลังกายมันจะหิว ไม่ ไม่ ไม่จุกจิบ ให้ร่างกายมันเอาของเก่ามาใช้ โอ้ดิกินจุบจิบอ่ะ ใครจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย จะเลี้ยงไหว มีแค่ไข่ก็เลี้ยงได้แล้ว โอเคไม่ก็ไม่